สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิก แล้วก็มีน ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป bi weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกันนะคะ สำหรับคนโสด ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณพยายามเป็นอย่างมากเลย ที่จะควบคุมความรู้สึกของตัวเองให้อยู่กับรูปกับรอย ลึกๆแล้วในใจของคุณเนี่ยมันยังมีความเศร้า มีความรู้สึกเสียใจ มีความรู้สึกคิดถึงใครบางคนที่คุณเองพยายามซ่อนเขาเอาไว้ให้อยู่ลึกที่สุดข้างในใจ บางคนเพิ่งจบความสัมพันธ์มาแบบหมาดๆเลย คุณยังทำใจไม่ได้มากนัก ยังเฮิร์ตอยู่นะคะ แล้วแผลมันสดมากๆอ่ะ ไม่สามารถที่จะให้ใครมาทัชหรือว่าไม่สามารถให้ใครมาพูดถึงเรื่องราวของคนที่เราเพิ่งจบความสัมพันธ์มาด้วยได้อะ มันยังมีความอ่อนไหวอ่อนแออยู่นะคะ และในบางเคสเองเนี่ยก็สามารถเป็นการพยายามตัดใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันก็ผ่านมานานแล้วนะ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาได้ move on ไปนานแล้ว เขาได้ไปมีครอบครัวได้ไปเจอกับคนที่เป็นบ้านของเขาแล้วนะคะ เหลือแค่เราเนี่ยแหละที่ยังอินอยู่กับความรู้สึกในวันนั้นมากๆนะคะ เรายังไม่สามารถที่จะเดินออกไปได้ ถึงแม้ว่ามันยังมีความหม่นหมองอยู่ในความรู้สึกของคุณนะคะ แต่เราก็มองว่าคุณเองเนี่ยพยายามนะในการที่จะเดินออกมา พยายามที่จะเดินหน้าต่อไปกับชีวิต และอีกอย่างหนึ่งอะ ชีวิต part อื่นๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันยังส่งเสริมทำให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยตัวของตัวเองอยู่นะ ยัง happy กับอิสระที่ตัวเองมีอยู่ ไม่จำเป็นที่จะต้องกังวล ไม่จำเป็นที่จะต้องพะวงถึงคนข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะ ทำอะไรทุกๆอย่างที่เราต้องการได้นะคะ ไม่ต้องฟังเสียงคนอื่น เวลาที่เราต้องตัดสินใจอะไรลงไป ตัวของคุณเองอะ เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับความรักนะ ไม่ได้เป็นคนที่มองความรักในแง่ลบเพียงเพราะว่าเราเนี่ยได้ไปเจอกับความรักที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จ แต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่โลกสวยจนลืมโลกของความเป็นจริงไป คุณมองว่าความรักเป็นสิ่งที่ดี อาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดหรอก แต่ว่าการมีอยู่ของมันเนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตที่จำเจมีอะไรที่น่าตื่นเต้นมากขึ้น ด้วยความที่คุณเป็นคนเปิดกว้าง คุณเลยมักที่จะให้โอกาสคนใหม่ๆได้เข้ามาทำความรู้จัก ถึงแม้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาอาจจะยังไม่ใช่คนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณหรอก แต่ว่าตัวของคุณก็ยังอยากที่จะให้โอกาสเขาได้เข้ามาพิสูจน์ตัวเองก่อนที่คุณจะไปตัดสินคนลงไปนะคะ คุณมองว่าการที่คุณให้โอกาสคนเหล่านี้ได้เข้ามาพูดคุยกันก่อน อย่างน้อยถ้ามันพัฒนาไปเป็นคนคุยหรือว่าคนรักไม่ได้ คุณก็ยังได้มิตรภาพได้เพื่อนดีๆเพิ่มมากขึ้น คนที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ย เขาสามารถเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี พฤษภกันแล้วก็มังกร หรือว่าจะเป็นลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีพิจิกก็ได้ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะ น่าดึงดูด น่าเข้าหา ดูโดดเด่นกว่าใครหลายๆคน คุณเป็นคนที่น่ารัก สดใส ร่าเริง เต็มไปด้วยพลัง positive คุณทำให้คนที่อยู่รอบข้างอ่ะเขาสามารถรับรู้ได้ถึงความรู้สึก ร่มเย็น ถึงความรู้สึกผ่อนคลาย ความรีแลกซ์ตรงนี้เลยทำให้คุณเนี่ยเป็นคนโปรดของใครหลายๆคน คนที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความต่างไปจากคุณ เป็นคนที่สามารถเป็นชาวต่างชาติ ชาวต่างศาสนา หรือไม่ก็เป็นคนที่ต้องไปโตในที่ที่มันไกลจากบ้านเกิดของตัวเองก็ได้เหมือนกัน เขามีนิสัยบางอย่างคล้ายๆกับคุณเลยนะ ตรงที่ว่าเป็นคนใจดี คาม อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสงบ เขาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าการได้เป็นฝ่ายที่โดนถูกดูแล เป็นฝ่ายที่ถูก เป็นผู้รับบ้างอ่ะ มันดีแค่ไหน คนคนนี้เข้ามาเหมือนจะเปลี่ยนโลกของคุณให้มันดูสวยงามมากขึ้น ทำให้คุณเข้าใจถึงความหมายของคำว่าฟ้าหลังฝน เรามองว่าในตอนแรกอ่ะ คุณเองก็อาจจะไม่ได้คิดจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คือคุณน่ะอยากที่จะคบกันแบบเป็นเพื่อนไปก่อน แต่ว่าพอคบกันไปคบกันมา ได้ทำความรู้จักกันแบบลึกซึ้งอย่างเงี้ย เหมือนมันออกแนวแบบแพ้ใจอ่ะ เขามีความจริงใจที่จะให้ความช่วยเหลือคุณ คอยเกื้อกูลคุณอยู่เสมอ มีความเอื้ออาทรให้ในแบบที่ไม่ได้ทำแบบขอไปที หรือว่าทำเพื่อเอาชนะใจเรา เป็นแบบโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นธรรมชาติของเขา เป็นเนื้อแท้ของคนคนนี้ที่มีความใจกว้าง คิดถึงคนอื่นอยู่เสมอ มันก็เลยสามารถเอาชนะใจคุณได้ สามารถเอาชนะคนอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้ในเวลาเดียวกัน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้มันจะค่อยๆเพิ่มระดับความสำคัญขึ้นนะ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ทำให้คุณได้เห็นความจริงจัง ความจริงใจของเขาที่มีต่อคุณเรื่อยๆ ซึ่งตรงเนี้ย เรารู้สึกว่า ไอตัวความจริงใจของเขาเนี่ยแหละที่จะทำให้คุณยอมเปิดรับเขายอมเปิดใจเข้ามานะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนรอบตัวของเราอะยอมรับเขาด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าคนคนนี้เรารู้สึกว่าออกแนว love me love my dog อะคือถ้าสมมติว่าเขาชอบคุณ เขาก็จะพยายามดูแลคนรอบข้างของคุณไปด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ คือ เขาเอาชนะใจเราได้ ด่านต่อไปอ่ะมันก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วอ่ะ เพราะว่าจากไพ่อ่ะ เรารู้สึกว่าคนรอบข้างคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าคนในครอบครัวก็ดี เขา approve ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณนะ ให้ไฟเขียวเลยนะคะ แล้วมันเหมือนกับ ในบางเคสอะเข้ามาปลดล็อกสิ่งที่มันค้างอยู่ในใจของคุณ เพราะ มันเหมือนกับ เราไม่รู้นะว่าความรักครั้งเก่าของคุณน่ะอาจจะมีตัวแปรหลายๆอย่าง แล้วตัวแปรอย่างหนึ่งที่ทำให้ความรักมันต้องจบลงนะคะ ก็เป็นเพราะว่าความรักของคุณเนี่ยไม่ได้ถูกยอมรับโดยคนที่คุณรัก เช่น พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงที่เขาอาจจะเข้ากับคนรักเก่าของคุณไม่ได้ จนมันเหมือนกับเป็นตัวแปรหนึ่งเนี่ยแหละที่ทำให้เป็นปัญหาแล้ว ก็ต้องลงเอยด้วยการเลิกลาอย่างเงี้ย แต่กับคนคนนี้มันดูราบรื่นมากๆ เขาไฟเขียวทุกอย่างมันดูแบบ เข้าล็อกพอดีอะนะคะ ความสัมพันธ์มันจะเป็นไปแบบช้าๆ เนิบๆ แต่มันก็มีความมั่นคง แล้วก็ให้ความอบอุ่นใจกับคุณ ทุกคนรอบข้างอะเขาก็แสดงออกให้เราเห็นด้วยอะว่าเขาแฮปปี้กับการคบกันของคุณทั้งคู่ มีโอกาสสูงมากเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะพัฒนาไปได้ไกลถึงขั้นที่ว่าคบกันหรือว่าแต่งงานกันในอนาคตได้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยละกันเนาะว่าเขาอยากที่จะบอกอะไรเรา ไพ่ใบแรกนะคะ Pray Finances and Career Passion แล้วก็ New Love นะคะ ไพ่เข้ามา confirm นะคะว่าจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาและความรักครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นความรักที่เข้ามาในเวลาที่เหมาะสมเป็น right time เขาสามารถเข้ามาในชีวิตของคุณได้จากการทำงานร่วมกันนะคะ สามารถเป็นคนที่เราเนี่ยต้องเข้าไปดีลด้วย อาจจะเป็นลูกค้าหรือว่า staff แผนกอื่นๆที่ช่วงนี้ต้องคุยงานกัน เพราะว่ามันมีไพ่ของการทำงาน การเจอกันแบบ face to face ขึ้นมานะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าความรักมันมาแบบถูกที่ถูกเวลา ทุกอย่างมันจะ flow ไปได้ด้วยตัวของมันเอง มันจะไม่มีความทุกข์ ไม่มีความเครียดเหมือนครั้งอื่นๆที่เคยผ่านมาเนาะ ส่วนคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยเป็นไปได้แบบเรื่อยๆเลยนะ เป็นความสุขที่อาจจะไม่ได้มีความหวือหวามาก แต่มันก็มีความมั่นคง มีความสุขในแบบของมัน โดยรวมแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่มากจนถึงขั้นที่ต้องแตกหักหรือว่าเลิกกัน มากสุดก็แค่งอนกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ เรารู้สึกว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยมีความเข้าใจที่มันค่อนข้างตรงกันนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะ ก็คือการที่คุณทั้งสองคนน่ะมีความอดทนพร้อมที่จะสู้เพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปต่อข้างหน้าได้ คนรักของคุณนะคะ เขาสามารถเป็นชาวธาตุดิน ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร แล้วก็สามารถเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็พิจิกได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เนี่ย ที่บอกว่ามันอาจจะมีการทะเลาะกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นเพราะว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะแสดงท่าทีออกมาว่าเขาต้องการความรักต้องการความสนใจจากคุณมากเป็นพิเศษ มันอาจเป็นเพราะว่าเขาอะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเขา และเขารู้สึกว่าตัวเองตั้งรับไม่ทัน เช่นอาจจะมีการเปลี่ยนงาน มีการเสียคนที่สำคัญในชีวิตของเขาไป หรือไม่ก็เป็นการที่เขาเนี่ยอาจจะกำลังเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงในด้านรูปร่างหน้าตาของเขา เช่นอาจจะมีการตั้งท้องอะไรเงี้ยอยู่ แล้วมันทำให้เขารู้สึกอ่อนไหว เขารู้สึกเซนซิทีฟมากเป็นพิเศษ รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง อะไรนิดอะไรหน่อยที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เป็นปัญหาก็กลายมาเป็นปัญหา จนบางทีตัวของคุณเองก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเขาดูงี่เง่าจังเลย ทำไมเขาถึงกลายเป็นคนที่อยู่ๆก็เอาแต่ใจตัวเองขึ้นมา แต่เราอยากให้คุณรู้เอาไว้เนาะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นและทำให้เขารู้สึก insecure เขารู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่มั่นใจ เขาไม่ได้อยากที่จะเป็นเด็กดื้อนะ แต่เพราะว่าคุณเนี่ยคือคนคนเดียวที่เป็นเหมือนที่พึ่งเป็น safe zone ให้เขา ต่อให้ใครจะไม่รักหรือว่าไม่ชอบเขายังไง เขาไม่สนเขาไม่แคร์หรอก คนคนเดียวที่ทำให้เขาเขวได้ก็คือตัวของคุณ มันเลยทำให้เขาเนี่ยแสดงด้านที่ออกแนวแบบงอแง ด้านที่เป็นเด็กน้อยออกมา เขาอยากที่จะเป็นคนที่สำคัญที่สุดของคุณ เขารู้ว่าคุณรักเขานะ แต่บางทีมันก็มีสิ่งอื่นๆที่ดูจะสำคัญกว่าเขาในชีวิตของคุณน่ะ เช่นอาจจะเป็นในเรื่องของการงาน เรื่องของการเงินที่คุณดูจะใส่ใจและทุ่มเทมากเป็นพิเศษเพื่อให้ได้มันมา เขาอะเข้าใจว่าคุณต้องการที่จะสร้างความมั่นคง เขาไม่ได้ต้องการที่แบบจะงี่เง่า แต่มันก็อดไม่ได้จริงๆอะเพราะว่าความที่เขารักคุณมากๆ เราอยากให้คุณพยายามที่จะหาเวลาหา balance ในชีวิตของตัวเองให้เจอ ในตอนนี้ทุกอย่างมันเหมือนกับ ยังดูเหมือนว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณก็จริงนะ แต่ในด้านของความรู้สึกของคนรักอะ่ะ มันเหมือนกับมีรูโหว่นะคะ ที่มันอยู่ในใจเขาแล้วมันไม่ได้ถูกเติมเต็ม จุดตรงเนี้ยถ้าเรามองข้ามมันไป มันสามารถขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ และมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถที่จะพัฒนาไปเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตได้นะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยละกันนะ ว่าเขามีอะไรหรือเปล่า สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Illumination Stay optimistic about your love life.
Codependency แล้วก็ soulmate นะคะ คนรักของคุณน่ะเขามองว่าคุณคือแสงสว่างของเขานะ เขาติดคุณมาก รักคุณมาก รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเนื้อคู่ เป็น soulmate ของเขา เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป ไม่อยากที่จะอยู่ห่างจากคุณเลย เราอยากให้คุณเนี่ยพยายามมองทุกอย่างให้มันกว้างกว่าที่เป็นอยู่ในช่วงนี้นะ บางทีสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงทั้งหมด เราเข้าใจว่าบางทีอ่ะคุณเหนื่อยๆแล้วพอมาเจอคนรักที่งี่เง่าหรือว่าเอาแต่ใจ อาจจะทำให้เราอ่ะรู้สึกเบื่อนะคะ แต่ถ้าสมมติคุณลองมองให้มันลึกไปมากกว่านี้ คุณจะได้เห็นถึงต้นตอของปัญหา คุณจะได้เห็นถึงสิ่งที่เขาพยายามสื่อถึงคุณนะ บางที ปัญหาตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ถูกพูดออกมาแบบตรงๆ ไม่ได้ถูกแสดงออกแบบชัดเจนนะคะ ว่าเขากำลังรู้สึกยังไง หรือว่าเขากำลังคิดยังไงอยู่ บางทีมันเหมือนกับตัวของเราต้องพยายามโฟกัสเขาให้มากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เราถึงจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับครึ่งเดือนแรกนะคะ ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์เนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันจะตรงทั้งหมดเนาะ อาจจะตรงแค่ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ เราอยากให้คุณฟังแบบสนุกๆกันดีกว่า ประมาณว่าฟังแล้วมาเป็นแบบแนวทางการใช้ชีวิต ถ้าไพ่ออกมาไม่ค่อยน่ารัก เราก็คิดซะว่าระวังเอาไว้มันก็ไม่เสียหายอะไรเงี้ยดีกว่า อยากให้ใช้สติในการรับฟังรับชมกันนะคะ ถ้าชอบสไตล์การพยากรณ์ของช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel Bobbi's Tarot ด้วย จะได้ไม่พลาดโอกาสในการที่อัปเดตคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ